สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ nicekung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มีในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ทำการจะมาสุ่มเจ้าโกเซอร์ UR นะครับนะก็เข้ามาเข้ามาในตู้ให้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะเนี่ยผมนะ กิจกรรมเหลือ สิบเอ็ด วันนะ ก็วันนี้จะมาจัดให้ดูนะครับสำหรับโกเซอร์ UR อ่ะ ตัวน้ำผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ใบนะครับ ก็ มีโอกาสได้ก่อนการันตีนะ ก็มาดูกันว่า วันนี้จะมีดวงดวงดีบ้างหรือเปล่านะ โอเค แต่ก่อนที่เข้าไปสุ่มเดี๋ยวขอฝากร้านเติมเกมหน่อยละกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ twenty-four pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout พี ยู บี จี Mobile One Punch Man The Strongest อาร์ วี และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้กันนะครับ โอเคนะครับ ใครเติมเว็บ twenty-four pay ก็ก็อย่าลืมใส่คูปองส่วนลดในการเติมเกม One Punch Man ด้วยนะครับผมนะ คูปองก็คือ เอ็น เค เอ็กซ์ ดี นะครับในการเติมเกม One Punch Man นะ เติมถูกตรงไหมต้อง twenty-four pay เท่านั้น โอเคมาครับผมนะ วันนี้ก็จะมีโค้ดประจำเดือนมาแจกด้วยนะครับผมนะ อ่ะโค้ดประจำเดือนก็คือ ยี่สิบสี่ โอ พี เอ็ม แล้วก็ เอ็น โอ วี นะครับผมนะ เป็นโค้ดประจำเดือน อ่า พฤศจิกายนเนาะ ใส่ไปเลย นี่ผมนะ ตั๋วหมดหนึ่งใบแล้วก็เพชรสองร้อย โอเค มา เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะ ลุยเลยแล้วกัน มา จังหวะนี้ครับผมนะสิบใบแรก ขอให้ได้ก่อนการันตีแล้วกัน เพราะว่า จะได้ save ตั๋วดำได้นะครับนะ จะได้ save ไปรอคอเด็ก UR ได้ ขอก่อนการันตีแค่นั้นแหละ มาเสร็จไปแล้วก็ได้เป็น กอริลลาไซบอกนะ มา ยี่สิบใบ หรือว่าใบที่ยี่สิบนั่นเอง มาครับผมนะ กดสุ่มไปเลย อ่ะ มาครับนะลุ้นหินมาเร็วๆแล้วกัน มาไหม ยังไม่มานะ โอ้เรียบร้อย อ่ะ มาครับใบที่สามสิบ มาครับผมนะใบที่สามสิบไปสุ่มไปเลย มาจังหวะนี้โอ้โหอ่ะ ยังคงเงียบอยู่ สามสิบใบผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรโผล่มาอ่ะ ใบที่สี่สิบนะ รู้สึกรู้รู้สึกว่าคือเศษนี่คือมันจะเกลือเหลือเกินนะได้สองเศษยับเลยอ่ะกดข้ามไปเลย มีอะไรไหม อ่ะยังไม่มีอะไรในกอไผ่โอ้แล้วสองเศษมาหลายรอบเหลือเกินนะ มันจะเกลือไหมเนี่ยอย่าเกลือเลยนะ หมาผมนะสุ่มมาเลยใบที่ห้าสิบ ห้าสิบใบแต่ขอหินหนึ่งก้อนละก่อนมา ห้าสิบใบ โอ้โหยังไม่มีอะไรโผล่นะ มาครับใบที่หกสิบนะ มาหกสิบใบอ่ะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างแล้วแหละ มาจังหวะนี้ขอให้หินพัฒนาหนึ่งก้อนมาหินปลุกตื่นมาอะไรก็ดี มาจังหวะนี้หกสิบใบ โอ้แล้วโอเคครับผมนะได้หินอ่าพัฒนาปีศาจเรียบร้อยมา ต่อไปก็ลุ้นนะครับนะหินปลุกตื่น มา ถ้าได้หินปลุกตื่นนี่คือหินพัฒนาก็ยังไข่หนึ่งก้อนอยู่ดีนะ เพื่อเจ้าก่อนการันตี อ่ะจะได้หรือเปล่า มา ว่าไง มาครับใบที่แปดสิบหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะนะไปนับมาเริ่มลืมแล้ว มา แปดสิบใบผ่านไป ขอหินพัฒนากับหินปลุกตื่นมาแบบพร้อมกันเลยได้ไหมอ่ะถ้ามาเลยนี่คือแบบโอ้โห I love you เกมเลย อ่ะยังคงเงียบอยู่มาครับผมนะใบที่เก้าสิบ มา ใบที่เก้าสิบนะ มาสุ่มไปเลย มาสี่ถอนนะน่าจะล่างหนึ่งแหละถ้าไม่หลุดเลท อ่ะ บึ้ม ให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกันโอ้หลุดเลทนะ โอ้โหจิงโจ้จิงโจ้มาเฉยเลย อะไรกันล่ะนี่นะ อ่ะ มา ไปกันต่อนะ จิงโจ้จิงโจ้มาสังงั้นนะโอ้โหหลุดเลทตึงๆมา ลุยกันต่อ ขอให้หินปลุกตื่นโอ้ยังไม่มานะ มาอีกแปดสิบใบ ขอหินปลุกตื่นมาเร็วๆ หรือมาคู่หินพัฒนาอะไรก็ดี มา จังหวะเนี่ยขอแล้วกันนะหินปลุกตื่นกับหินพัฒนามาคู่กัน ได้หรือเปล่า ได้หรือไม่ โอ้ยังไม่ได้นะ มา เราไปกันต่อ มาครับก็สุ่มไปเลย มาจังหวะนี้ใบที่เท่าไหร่เนี่ยใบที่ร้อยยี่หรือเปล่า โอเคครับผมนะหินปลุกตื่นมาเรียบร้อย เดี๋ยวขอดูไปนึงนะครับว่าโดนไปกี่ใบนะตอนนี้ ตอนนี้โดนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบใบนะ หินพัฒนา มีอยู่สามก้อนนะขาดหนึ่งก้อนอ่ะขอให้หินพัฒนามามาไวๆแล้วกันเนาะจะได้จบไวๆมา ขอหินพัฒนามาไวๆเราจะได้เซฟตัวดำได้ มา หมาครับใบที่ร้อยสามสิบนะขอหินพัฒนามาต่อเลยได้ไหมอ่ะ มาต่อเลยได้ไหม โอ้ไม่ได้อ่ะ ใบที่หนึ่งร้อยสี่สิบ มา จะรอดหรือเปล่านะ มาร้อยสี่สิบใบ ขออะไรหินปุกอีหินพัฒนานะ แค่เพียงหินพัฒนามาเราคือเราจบ โอ้ย อ่ะ โอ้โห มา อันนี้น่าจะหลอดมาที่ร้อยห้าสิบ ขอให้มันจบแค่นี้ได้ไหมเกม ร้อยห้าสิบใบให้แบบมันจบจบไปเลยไหม มา ร้อยห้าสิบใบ ขอหินพัฒนามาให้มันจบไปเลยมา ขอให้มันจบจบไป โอ้ยเกมมันไม่ให้จบจบอ่ะ โอ้ยแย่จังหวะนี้นะอ่ะ ใบที่ร้อยหกสิบ โอ้จังหวะนี้คือเริ่มแย่นะ อาการเริ่มไม่ค่อยดีละอาการเริ่มน่าเป็นห่วง มาขอให้โลนี้มันจบ หินพัฒนาให้มันจบ โอ้โหเรียบร้อย แล้วเกมมันไม่ให้เราจบไง โอ้โหเรียบร้อยนี่ครับนะหินพัฒนาไม่ออกก็เรียบร้อย อ่า อุตส่าห์ดวงดีกับการได้หินปลุกตื่นไว แต่หินพัฒนาไม่ออกก็เรียบร้อยนะ อ่ะน่าจะมาแหละ ถ้ามานี่คือโกรธเลย โอ้ไม่มาด้วย ไม่น่าขู่มาเลย <laughs> ไม่น่าขู่โกรธมาเลยนะมันไม่ออกให้เลย เรียบร้อยผมนะร้อยแปดสิบใบเน้นๆเลย โอ้โห มาขอให้หินพัฒนามาให้มันเหลือก้อนหนึ่ง จะได้ไปรุ่นปีศาจตัวหน้าอ่ะ โอเคได้เรียบร้อย อ้าว แล้วมันแถมหินปลุกตื่นมาหนึ่งก้อน หมายความว่าไง อย่าบอกนะว่าจะให้ทำ part สองอ่ะ โอ้ย เอาดี อ่ะ โอเคผมนะหินพัฒนามีทั้งหมดห้าก้อนหินปลุกตื่นมีอยู่โอ้โหสามก้อนว่ะ ไม่สงสัยมันอยากให้ทำ part สองเว้ย มันล่อซื้อเปล่าเนี่ยแต่เราไม่ทำนะ โอ้โห มันจะล่อเราทำ part สองนะเกมแหมหัวหมอจริง อ่ะ โอเคผมนะปลดไปเลยละกันมาใส่หินไปเลยละกันนะ แล้วก้อนสุดท้ายผมนะใส่ไปเลย แล้วก็ปลุกตื่นมา โอเคผมนะรวมร่างกายเป็นโกเคเตอร์ UR หมัด นี่ก้อนหินพิทักษ์โลก ป้าบโยนหินไปโคตรเท่นะโอ้โห มันหล่อเท่เหลือเกินนะโกตัวนี้ อ่ะ โอเคครับผมนะอาจจะได้ part สองในอนาคตถ้าเกิดเรามีหินพัฒนาเหลือ นี่ผมนะเอามาใส่ทีมเลยละกันนี่ผมนะใส่แทนร่าง เอส อาร์ บวกไปเลยละกัน อ่ะ นี่ครับผมนะ ใครหินพัฒนาปีศาจแค่สองก้อนนะครับถึงจะได้เป็นอ่า passive พิเศษขั้นสองนะ ถามว่า part สองดีไหมก็ดีนะครับนะ part สองก็ดี ดีตรงที่ว่าจากได้อ่า อมตะแค่อ่าสี่ตัวหรือเปล่านะกลายเป็นหกตัวก็ถือว่าดีนะครับผมนะถือว่าดีมากๆเลยสำหรับ passive พิเศษขั้นสองนะ มาเราขอปลดร่างสองเลยละกันป้าพลังขึ้นมาอีกห้าหมื่นนะ โอเค อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอโยกของเลยแล้วกันนะครับ จังหวะนี้นะ ไป เราโยกของเลยแล้วกัน อันนี้ยังไม่สามารถคืนค่าได้ครับ เพราะว่าเราไม่มีบัตรคืนค่านะ เดี๋ยวต้องไปเล่นกิจกรรมใหม่หน่อยละกัน โอเค มา ใส่ของให้น้องโก ยู อาร์ หน่อยละกัน หมาผมนะใส่ไปเลยละกันนะ ไปใส่ไปเลย มีแค่ไหนเราใส่แค่นั้นนะ อันสุดท้ายก็ อ่ะ ป้าบใส่ไป แล้วกาบับใส่ไปเลยละกัน อ่ะ โอเค ส่วนเรื่องการปั้นนี่คือเดี๋ยวต้องอ่าไปเล่นกิจกรรมใหม่ก่อนแล้วกันนะครับ ที่มันมีบัตรคืนค่าแจกนะ นี่ครับมากิจกรรมฤดูกีฬานะครับผมนะ มันมีบัตรคืนค่าแจกอยู่ นี่เลยครับผมนะทำคะแนนถึง หนึ่งพัน แต้มนะ ได้บัตรคืนค่าหนึ่งใบ ก็เดี๋ยวต้องไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคืนค่าแล้วก็ปั้นให้ดูนะสำหรับคลิปการปั้น น่าจะมีให้ชมนะครับเร็วๆนี้นะ โอเค อ่ะสำหรับคลิปการสุ่มก็ประมาณนี้กันนะครับนะใครโดนไปกี่ใบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะกันนะครับนะ ใครที่สุ่มแล้วก็ขอให้ โชคดีกับการเปิดนะครับผมนะ โอเคครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย